สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหุ้นที่ PPFC เนี่ยขอเข้ามานะครับ BCPG ครับ ภาพใหญ่ใน Time Frame Month นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เขาเข้าตลาดมาประมาณเดือนกันยานะครับ ปี 2016 แล้วก็ราคาเนี่ยไปถึงจุดสูงสุดนะครับ ไฮที่สูงที่สุดเนี่ยช่วงประมาณมกราคมปี 2018 จากนั้นนะครับ ราคาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2018 เนี่ย ราคาเริ่มเป็นขาลงลงมาแล้วนะครับ เนาะผมมองเป็นขาลงแล้วเพราะว่ามีการทำโลใหม่ตลอดนะครับ มีการทำโลใหม่ตลอดเลย จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะ ปี 2024 ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองวัดอัตราการลงของเขานิดนึงครับว่าจากไฮสูงสุดนะครับ เขาลงมาถึงโลที่ต่ำที่สุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 78% ผมมองว่าลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของ volume เนี่ย เป็นที่แน่นอนครับว่า Market Cap เนี่ยเกินกว่า 5,000 ล้านนะ มันจะดู volume ลำบากนิดนึงนะครับ ทีนี้เรื่องของแนวรับแนวต้านกันครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าแนวรับแนวต้านเขาเป็นยังไงกันบ้าง ผมขอตีครั้งเดียวเลยนะ ผมอยากดูทั้งขาขึ้นเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เล่นตามเส้นระยะหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองตีกันครับ ก็คือผมใช้ไฮโทษทีครับ ใช้โลต่ำที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9.85 บาทนะครับ จุดนี้ แล้วก็ไฮของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ 15.70 บาท สตางค์ <coughs> เนี่ยครับผมใช้โซนนี้นะ เพราะว่าเขาขึ้นไปถึงชนตรงนี้ปุ๊บ แล้วเขาเด้งลงทันทีเนาะ ผมเลยใช้จุดนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ออกสตาร์ทมาเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าช่วงที่เป็นขาขึ้นเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ ก็คือพอเขาชนเส้นนี้นะ เสร็จแล้วเขาเด้งลงมาตรงนี้โอกาส 90% เห็นไหมนะครับ เขาเล่นตามเส้นระยะนะ มันมีโอกาสลง 90% เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ สาย Fibo น่าจะได้ช่วงสั้นๆ ตรงนี้เป็น1ช็อตนะ จาก 38.2 นะครับ จากเส้น 38.2 ไปถึงเส้น 61.8 ตรงนี้นะครับ 1ช็อต จากนั้นเนี่ยราคานะครับไปชนที่เส้น 161.8 ตรงนี้นะ หยุดเลยนะครับ ชนและมีอาการเลยนะครับ ก็คือสาย Fibo น่าจะได้ช็อตนี้ช็อตที่ 2 จากนั้นไปชนเส้น 261.8 ครับแถวๆนี้ก็น่าจะหยุดแล้วนะครับ น่าจะจบรอบ จากนั้นเนี่ยพอตอนขาลงนะครับ พอเป็นขาลงแล้วเนี่ยมาถึงเส้น 161.8 ตรงนี้นะครับ เหมือนมีอาการย่ำนะ แล้วก็หลุดลงมาเลยนะครับ 90% นะครับ โอกาส 90% นะ หลุดลงมา มาชนเส้น 100 นะครับ แล้วก็ นิ่งนะครับ พอไปถึงเส้น 138.2 นี้ได้อีกช็อตหนึ่งนะครับสาย Fibo เนี่ยเขาทำไป 90% เนาะ จากนั้นเนี่ยครับราคามาย่ำอยู่แถวนี้นะผมมองว่าชนครั้งนี้ชนครั้งที่1ชนครั้งที่2ชนครั้งที่3ราคาหลุดลงมานะครับ แล้วก็เนี่ย พอไปถึงเส้น 38.2 เนี่ยได้อีกช็อตหนึ่งนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยพยายามเล่นกันอยู่เนี่ยอันนี้ชนครั้งที่1แล้วนะครับชนครั้งที่2พอชนครั้งที่3ทีหลุดลงมาอีกเลย เห็นไหม หลุดลงมาเลยถ้าสังเกตดีๆครับได้ไปหลายช็อตนะสาย Fibo นะ ผมมองว่าได้ไปหลายช็อตเนี่ยเห็นไหมช็อตนี้ก็ได้ช็อตนี้ก็ได้ แม้แต่ช็อตนี้เห็นไหมยังได้เลยอีกช็อตหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็พยายามไต่อยู่เส้นนัยยะนะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย หลุดลงมานะครับหลุดเส้นลบ 61.8 ลงมาด้วยนะครับตรงนี้ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ6.5 บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคา6.5 บาทเป็นยังไงกันบ้างไปดูเรื่องของ งบการเงินกันครับ งบการเงิน เดี๋ยวเราไปดูนะครับเผื่อพี่ๆมือใหม่น้องๆมือใหม่นะครับ ก็คือตัว BCPG เนี่ยเขาทำธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด รวมถึงลงทุนในบริษัทที่ดำเนินธุรกิจผลิต และจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ทีนี้เรามาดูเรื่องของงบการเงินกันครับ งบการเงินครับ ไตรมาส 1 67 สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ 75,000 ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ 44,000 ล้าน หนี้สินตรงนี้ผมมองลบครับเนื่องจาก เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะครับตรงนี้ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับ อยู่ที่ประมาณ 31,000 ล้าน ถ้าสังเกตส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ เขาเพิ่มขึ้นทุกปีนะตรงนี้นะครับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยผมมองบวกนะค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับเพราะว่าเพิ่มขึ้นทุกปี รายได้รวมครับไตรมาส 1 67เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,200 ล้านนะครับ ปี 66 นะครับลดลงมาจากปี 65 นะครับเล็กน้อย เนี่ย3ปีนี้นะครับถือว่าเพิ่มขึ้นนะทุกปีเลยเนี่ย3ปีมามีปี 66เนี่ยสะดุดนิดหน่อยนะครับ ลดลงมาจากปี 65กำไรสุทธิครับไตรมาส 1อยู่ที่ประมาณ440ล้านครับ เช่นกันครับเนี่ย ของเขาไตรมาส 1เนี่ย ช่วงปี 63 64 65เนี่ยครับเขาเพิ่มขึ้นนะทุกปี มาสะดุดเอาปี 66 เนาะเนี่ยลดลงจากปี 65 มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับอยู่ที่ 18,000 ล้านครับ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมมองว่าเราซื้อได้ในราคาที่ถูกนะครับราคาที่ถูก โดยมูลค่าของ หลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31,000 ล้านนะแต่เรา จ่ายนะครับจ่ายซื้อหลักทรัพย์ตัวนี้แค่ 18,000 ล้านนะครับผมมองว่า ค่อนข้างที่จะถูก เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กครับมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10 บาท 47 สตางค์นะครับเราซื้อตอนนี้ที่6 บาท 5คือแน่นอนครับราคาถูก เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ ข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์ free float นะครับ อยู่ที่ประมาณ 42% นะจากหน้าเว็บ ผมเช็คในสตรีมมิ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ 29.85% ผมมองว่ามีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับเพราะว่า ในเกณฑ์ของผมเนี่ยชอบให้ต่ำกว่า 30% นะครับ ผมถึงชอบ แล้วก็เรื่องของ รายใหญ่ครับ ถืออยู่ประมาณ 57% นะเป็นในนามของบริษัท เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ fact sheet กันนิดนึงนะครับไปดูเรื่องของงบกระแสเงินสดหน่อยเรื่องของการลงทุนนะ งบกระแสเงินสดครับเรื่องของกิจกรรมลงทุนเนี่ย เงินสดสุทธิจากกิจกรรมลงทุนนะครับเขาลงทุนเมื่อปี64นะแล้วก็ ปี66นะครับ เนี่ยอันนี้นะครับแล้วก็ไตรมาส1นะ67ก็มีการลงทุน ในส่วนของหนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ 1.41 เท่านะอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ จากกราฟครับแล้วก็งบการเงินนะครับ ในความคิดของผมนะตรงนี้ผมมองว่าราคาเป็นราคาที่ถูกแล้วนะครับแต่เนื่องจาก ผม ชอบในส่วนของที่เป็นหนี้สินเนี่ยต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะครับ ตรงนี้ผมถึงจะ ชอบในการเก็บสะสมนะ ในความคิดของผมนะตรงนี้ผมอาจจะ ขอรอดูก่อนนะครับขอรอดูก่อนสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าเรื่องของหนี้สินตรงนี้แต่เรื่องของ ในส่วนอื่นนะครับค่อนข้างที่จะดีเรื่องของราคาถ้าเทียบกับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมมองว่าซื้อได้ถูกนะครับเป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กแน่นอน แล้วก็เราซื้อได้ถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนะครับ แต่ตรงนี้เรื่องของหนี้สินนะผมก็มองเป็นหลักนะครับก็คือผมอาจจะต้องขอชะลอไว้ก่อนนะครับในความคิดของผม ในส่วนสายเทคนิคเนี่ย ผมมองว่า ถ้าราคานะครับยืนเหนือเส้น 61.8 ตรงนี้นะครับ มีโอกาสนะครับที่ จะไป test นะครับจะกลับไป test แถวๆเส้นนัยยะลบ 38.2 ตรงนี้นะ ที่ราคา 7.65 บาท นะครับ มีโอกาสนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเขามีโอกาสนะครับเนี่ยมันมีโอกาสเวลา มาเจอเส้นนัยยะสำคัญเนี่ยเดี๋ยว ผมว่าเขาอาจจะมีการย่ำๆนะครับแล้วก็กลับไป test อันนี้คือเป้าแรกนะครับถ้าเขากลับไป test นี่คือเป้าแรก เป้าที่2เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปแต่เรามอง ตอนนี้ขอให้มอง ต้านแรกก่อนครับที่6.30 บาทนะถ้าผ่านได้ แต่ถ้าผ่านได้แล้วย่ำครับย่ำสักนิดนึงนะ แล้วก็เนี่ยมีโอกาสไปเจอกันแถวๆ7.65 บาทเลยที่เส้นระยะ 38.2 แต่ตอนนี้นะครับทั้งสาย เทคนิคก็คงอาจจะต้องรอดูอาการก่อนนะครับรอดูอาการนิดนึง ขอให้มั่นใจก่อนนะว่ายืนนะครับขอให้มั่นใจก่อนว่ายืนถ้าเข้าตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาไม่ยืนนะครับเนี่ยเดี๋ยวอาจจะ มาเจอกันแถวๆนี้เลยนะอันนี้อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงครับรอดูอาการนิดนึงก่อนนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ BCPG นะ ในส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับ ถ้าผมวิเคราะห์ไม่ถูกใจนะยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับกราบขออภัยด้วยเนาะเราก็วิเคราะห์ไปตาม กราฟและก็งบการเงินนะครับ ในส่วนของการบ้านนะการบ้านหุ้นนะครับเดี๋ยวผมก็เริ่มทยอยทำออกมาให้นะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับสำหรับพี่ๆท่านที่ขอเข้ามานะครับผม list ไว้หมดนะครับว่าเป็นหุ้นตัวไหนบ้าง ถ้าชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ